เบา
ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะ
เบาเป็น
แอดมินใหญ่สอนงานแหละค่ะพี่น้อง
เรื่องอะไรก็ได้เราไม่ต้องตั้งเรื่องเราเห็นอะไรเราก็พูดไปเลย
เอาคือว่าคือไป
ไม่มีสคริปต์ก็ไม่มีสคริปต์ เห็นอะไรเราก็พูดเห็นเขากำลังตัดชุดอ่าเราก็พูดไป เห็นตากชุดแล้วก็พูดไป บ่แม่นสิยางถ่ายซื่อๆ
สอนค่ะพี่น้องสอนงาน
มันบ่แสบมันเบิ่งบ่แสบ
อีพอเราสอนงานเอฟซีค่ะ
ต้องตื่นเต้นตลอดเวลาในเวลาแปดเก้านาทีนะ
นี่แหละผู้สอนงานป๋อมแป๋มแล้วก็ด่าด่า
มาร้อยทายกูได้อีผากนี่
เอาเจ้าคอยทายตัวอย่างว่าเจ้าสอนงานคอยมาที่แรกจังซี่ล่ะสนอก
ย่ามกูบ่อยู่มึงถ่ายกับไผมึงคือนอนตายอยู่ห้องพุ่น
เอาเจ้าบ่มีเพี้ยนเนาะ
ขี้ข้านก็ว่าโลด
บ่แม่นบ่ได้
นอนมาสั่น ฉันอีนั่นสิรับนั่น
พี่น้องหนูบ่น่าเว้าก็ได้หนูกระโดดเลยบัดนี้เห็นบ่ แล้วสอนงานกับพี่น้องค่ะแล้วสิเป็นจังซี่ล่ะ สิสอน
โอ้โห พี่ยาว
เอา
ลงคลิปแล้วเหรอ
ใส่ไปเน่า
กำลังลง
ไปเน่าใส่เลย
บรรยากาศ โอ
นั่งไห้
้ย
เอา
อยู่นั่น
เบน พี่เบ้ ก็บอกเอาขยะไปเทแล้วลูก
ไอ้แม่คำเลยเด้
ลูกไส้ ในบูดค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้โหยากเว้ยเล็กน้อยซุ่มนี่กูเบื่อเว้ย
<laughs> ลูกไส้
บอกแล้ว
ทุกคนเอาขยะไปเท
มีลูกหลายกันแน่นี่ละ
กูคือเบื่อลูกเบื่อเต้าแต่ว่า
พอการใส่
มึงนั่งอยู่ซื้อเดปเปอร์เขาบอกไปใส่ดอก
คูเปอร์ตามมาทำไมคะคูเปอร์น่ะ
หยุดหยุดเลย หยุดเลยหยุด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 
<laughs>
หยุดเออ
พุ่นน่ะนั่งไปหัวรถพุ่นน่ะ
มันจะขึ้นรถไปไปไป ไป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 
อื ม พี่เขาชื่ออะไรน่ะ ยังไม่รู้จักชื่อเลย
เออสัมผัสคุณ
ชื่อหยังล่ะ
สัมผัสเลยไป
สวัสดีค่ะ
ไปสัมผัสนั่งใกล้ๆสัมผัสเลยมาแต่ไสมีลูกมีผัวไปมีลูกมีเมียจะคนสัมผัส
ค่ะชื่อหยังค่ะ โอ้ยเขาจะไปสอนให้ยังพูดขนาดนั้นเนาะ
สัมผัสแอดมินเลย จะอยู่รอดหรือเปล่าเฮ้
เบิ่งสภาพสภาพโปรแกรมพี่พอเดี๋ยวถ่ายสภาพคนนี้
ย ฮะ จะรอดหรือเปล่ามึงเหรอไหมไม่ใช่เขานะมึงอ่ะจะรอด
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออ
เป็นคนใส่ค่ะ เป็นคน เป็นคนจังหวัดอะไรแหละ
เป็นคนทุกที่
เป็นคนตูตีป่ะเฮ
นะ อีนี่ก็ตอ้บกวนตีนเนาะบัดนี้เป็นคนทุกที่
ย สิได้ตีกันแล้วว่าแปลว่าแอดมินจะได้ตีกันแล้ว
ฮะ เจอตีแอดมินแล้วบัดนี้
สิได้จัดการแล้วสิได้ใส่กับแอดมินแล้ว
เออ
กูถอยหนีจากนี่ก็คือย่าน
เป็นคนกาฬสินธุ์นี่ล่ะค่ะ
กาฬสินธุ์
เขากวนตีนกัน
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
เป็นนะ
ไม่นับผลอายุเจ้าของมัน
อีนี่ของพระเจ้าเราเจ้าของโอ้เมื่อยได้กู
สาวเก่าค่ะ
เท่าเก่าอายุยี่สิบเก้าป
เฮ็ดงานีเฮ็ดงานอยู่ไสจังกวนจังมันนี่เออถามไปตัว
แต่ก่อนอยู่ไหนคะแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนบ่
ถามมันไปที่ละสเต็ปสเต็ปไป
ค่ะ
ก็คือเฮ็ดงานกับแม่ค่ะ
อ๋อยังไงก็
เฮ็ดงานกับแม่
ขายตำหุ่งบ่ นี่ยัง
เจ้ากับเจ้าแม่นเบาเทศเขาหน่อยเขาเบาเอง
ขายปลาเผาบ่
โอ้ย เคยเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน
อ๋อ
อ๋อ เสิร์ฟอาหารอยู่แถวไหนคะ
อยู่อยู่แถวไหนอยู่
อยู่พัทยาค่ะ
อยู่ร้านหยัง
อ่า
อยู่พัทยาแหมค่ะร้าน
ร้านหยังร้านหยัง
ร้านขายเนื้อย่างอะ
โอ้
อืม
อู้แต่แต่พัทยาเยอะมากเลยเนาะขายในอย่างพวกแบกกะดินพวกอะไรนี่เยอะมาก
ย่างปิ้ง แม่น
ป้าเจ้าคือหู
เออไปกิน
เนื้อวากิว
ฉันอยู่พัทยากี่เดือนฉันไปร้องเพลงอยู่ศิลปินอีสานน่ะจนกูเหลืองเหมือน
ป้า เอ้า เจ้าเคยไปที่นี่เป็นอีสาน
ร้องเขาไม่ให้เงินเดือนเขาให้ไป
มันเป็นติ๊บใช่ไหม
เออ
มันต้องดิ้งเอาใช่ไหม
กู กูเหลืองเหมือนกูกินเหล้าซอกไปหาเพี้ยวๆกูอยู่บ่ได้กูเมื่อเลยนี้กูเอา
<laughs> บ่ไหว ภรรยาต้องสู่ชีวิตเด้ มันแข่งขันสูง
โอ้ตายตาย
แล้วก็คือแบบสู้มาตลอดนะ
เหลืองจนเหลืองเหมือนกินเหล้าเพี้ยว
อ่า แล้วจังไดก็ได้มาสมัครแอดมินค่ะ แบบ
ก็คือเห็นเห็นบอสโจนะคะเห็นพ่อโจ
ประกาศรับบ่ค่ะ
ๆนะ
แม่นเพิ่น
ผู้ใด
รับสมัครแอดมินค่ะ
อืม
ก็ตั้งบักโดนแล้วล่ะค่ะ
อื
อืมก็ทักเพิ่นมาหลายเทื่อแล้วค่ะ
ม ก็ลองมา มาเบิ่งเพราะว่าแอดมินนี่มันต้องทันเหตุการณ์
เดินต้องใจรัก
ใจรักแล้ว
อืม
มันลำบากซุงานล่ะ เป็นหมอลำมันก็ลำบากในแบบหมอลำเป็นแอดมินก็ต้อง มันก็ลำบากลำบากอยู่ เพราะว่าหนึ่งเรานอน นอนบ่เป็นที่เด้เนาะพ่อเนาะ
เนี่ย
มันไปนำงานนำจั่งซี้
นอนกลางดินกินกลางทราย
ใช่
กับข้าวก็ลงทาน
แม่นค่ะ มา
ย่างบุญกับไปกินลงทาน
ชื่อหยังก่อนเอื้อย
แน่
จะชื่อหยังก่อน
ชื่อน้องแป้งค่ะ
น้องแป้งตก
น้องแป้ง
น้องแป้ง
แป้งซื่อๆนี่ว่ะบ่มีเบบีใหม่ <laughs>
แม่ แป้งเบบี้ไม่
ฝากพี่น้องค่ะแอดมินใหม่พี่เบนนี่แหละค่ะ
แม่
ก็สิได้ train เอาค่ะพี่น้อง พี่เบนก็เป็นหัวหน้าหมู่
โอ้ยยังบอลอดอยู่
แต่พี่เบียดจะเอาตัวบลอดอยู่
เจ้าของก็บ่ได้รอ ความยากของแอดมินคืออะไรพี่เบนเอาไว้ตั้งแต่เรามาเลย
อดทนเนี่ย
ความอดทน
เนี่ยความอดทนต้องมาก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ขยันมาที่หนึ่งขยันอดทน
ตอนนั้นทำสถิติเท่าไหร่นะแอดมินสามสี่คนทำสถิติร้อยคลิปอะ
ร้อยคลิปวันเดียว
โต๊ะกุละเศร้าโต๊ะกุละเศร้าคลิป คือถึงเวลาทำงานคือทำจริงๆทำแบบ
เบิดมือเบิดเว้น
เบิดมือเบิดเว้นเลยเด้ เป็นกะเป็นกะคนหนึ่งไลฟ์สด
ระยะเออเพราะว่า
แล้วก็ความเร็วค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นเรื่องจากพ่อการใส่นี่ล่ะ ที่แรกบ่เข้าใจเลยเอ้าพ่อใหญ่นี่เราถ่ายแล้วเป็นหยังเราคือยังไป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 เป็นทางแล้วมาอัพคลิป ความไว พอการใส่เราถึงว่าความไว
วานบอกน้องอยู่ว่า
อย่าดองคลิป
วาน
อย่าดองคลิปรีบลงให้ทันเหตุการณ์
วานน้องถ่ายตอนกินข้าวแล้วมาไปอัพตอนตีหนึ่งแล้วเสียเที่ยงคืนเนี่ยมันมันบ่ทันสถานการณ์
อืม เขาสาวหน่อยนี่เน้นเลี้ยว
ใช่ใช่บอกน้องอยู่
เลี้ยว
ว่าน้องวานน้องถ่ายตอนเย็นใช่ไหมกินข้าวแรงไปอัพอีกเที่ย
โมเมนต์ว่ากินข้าวเที่ยงไปใต้ลงหาโมงแลง
เที่ยงคืนกับเที่ยงคืนนะเสียมัน เวลามันบ่ได้
ถ่าย ถ่ายจบปุ๊บหยุดก่อนแล้วก็มาอัพ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะค่อยๆเรียนรู้
ค่อยๆเรื่อย
ผู้ใดอยากมากก็สมัครมาอีกค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้คืออยู่ในช่วงฝึก ฝึกประสบการณ์นี่พอโจแล้วก็ว่าเดี๋ยวพ่อฝึกก่อนพอไปบ้านแอดมินวงสองเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อฝึกก่อนเดี๋ยวพ่อเอามาฝึกก่อนนะว่าเพราะว่าพอไปวงสองแล้ว มันเป็นหน้างานจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย
รับบอก บอกบอดนะ
ย่างมันหลอดก็มุเจ้านั่น
เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
ย่างมันซื้อกันก็เอาย่างซื้อกันย่างซื้อกันตรงๆเลย
เพิ่นสิมาเป็นหมอลำติ
บอกว่าจะไปเป็นหางเครื่อง
ปืดอันสาวน้อยเอวพิว
เป็นตะเปลืองผ่าเนาะ เขาใส่ตัวเดียวนี่ใส่สาม
เว้าบาปหมู่ดีดี
เขาตัดเม็ดนี่อีนี่ตัดสี่เม็ด
อยู่กับบ่อยู่ซื่ออีปอมนี่แหละ
<laughs> อยู่กับอยู่ซื่อ
เขาบ่รับดอกเปลือง
หาเรื่องถือให้ติ
ให้พ่อกูนำ
บ่กะคันแม่นั่นมันก็สิซื้อผ้าดอก
เขาเอวเขาเอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่หกสิบสองเอว
เออ แต่เกมมิ่งกับผู้ใหญ่ก็เฮาอยู่ดอก เขายังเอาอยู่
เออ
<laughs>
อือ
เจมิงแล้วเอาใส่
เฮาแต่ว่าเฮาบ่กล้าใส่ชุดคือเกมมิ่งเท่านั้น
แล้วมั่นใจเด้
โลกใส่ตัวดังเลย เอาใส่แล้วก็ยางไว้แล้วมืออื่น
บ่ายคันแบบนั้นกูย่านหมาเฮา
ใส่ส่งพ้นตกกันไดเนาะเพื่อน
ย่านหมาเฮาเต้าพุ่นจนออกมาฮอดบ้านพุ่น
อุ้ย พี่ยาวไปไหนน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้พี่ยา โอ้ยโอ้ยยางเล่นดากโอ้ยเฮ็ดคือแต่เนาะอ้ายเอ้ยตั้งแต่หักของเราดิผู้ชายแม่บูด
ไปไหนน่ะ
ลูกชายกับลูกชายอีหลีดอกสูแต่ละคน
ถ่ายคลิป
<laughs> เอาไปแล้ว
นี่ออกมาทางพี่ดอก
ไปไสบัดนี้
มันจะไปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปผู้ใด
ถ่ายคลิปเสียวรถกูไปทิ้งขยะ
เอาขยะไปทิ้ง
โอ
เอากล้วยออกจากปูก่อนนั่นเหรอลูกเอาเอาคุณแล้ว
้ นี่ล่ะค่ะช่วงบ่มีงานของแอดมินเพิ่นก็ทำหน้าที่ดูแลบ้านค่ะพี่น้อง
เบน คาบอยู่ข้างคุณ
มือเศร้าตัดนี่ไปแล้ว
เออไปไปเทศสิปูไปเฮ็ดแล้วสิ
เห็นบ่เนี่ย ตัดหญ้าไปแล้วเมื่อเช้า
ไปทำให้ปู
ส่ำเรือนเจ้าของ
แมนแมนแมนเออมามามา
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะแอดมินเรากำลังใจแหน่เด้อพี่น้องมาก็บ่มีหยังเด้พี่น้องค่ะเบิ่งช่วยกันเบิ่งแยงช่วยกันแม่บูดก็ได้คุมเอาลูกเอาเต้าผู้ใดมาก็แม่บูดก็คุมเอาลูกเอาเต้า
ลูกกูหาบ่สิอยู่กี่แม่
<laughs> ลูกเบิดซุคน
ลูกเบิดซุคน
พี่ยาวมาทีแรกเนาะแม่เนาะแฮ่งเป็นตาลีโตนเลาเนาะอีแม่ว่า
แม่ เว้าเรื่องนายยาวน่ะเพิ่นบ่ลืมแม่จักเที่ยดอกเพราะว่าแม่ภาพยังติดตาทางย่างมาแล้วเพิ่นละลิโตนนางนี่เห็นบ่เมื่อวาน
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นคิดพ้อเพิ่น
พี่ยาวเนาะ
ยาวมันมาหยังคือกัน
มาทีแรกบ่มีหยังเลย
แต่ว่ายาวก็บ่ได้ถึงขนาดนี้ยาวมันยังมีเงินติดตัวอยู่
อืม